วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุทัยธานีนะครับนายโพธิยะคุ้มนนชัยครับเชิญครับ วิทยาลัยสารพัดช่างอุทัยธานีครับนางสาววิลาวันทิพวรรณนางสาวนิสาชนหมื่นนาราเชิญครับ วิทยาลัยชุมชนอุทัยธานีครับนางสาวชนนิชามาโต นายเปรมเกียรติธนันชสิทธิ์นะครับท่านเลยครับ ต่อไปนะครับเป็นทุนระดับอุดมศึกษาทุนละ สองพัน บาทครับวิทยาลัยสงฆ์อุทัยธานีนะครับนางสาวจารุวรรณกระไน นายสานิต กุมภาปูน นายสมยาวงศ์คุ้มรอบ
ขึ้นมาลุกขึ้นมาขึ้นมาเดินมาเรื่อยๆเดินขึ้นมาลูกเดินขึ้นมา เดินขึ้นมาที่เราอะ
ขึ้นไหวไหมครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่าค่อยๆเดินเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
มันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง
นายเหมพงษ์สะอาดเชิญเลย เดินเดินมาเลยครับ เดินมาเลยครับ นายจิรยุทธ์บางเกตครับ นางสาวสมฤทัยถาวรครับเชิญครับ นางสาวธิดาภากตาทอง นางสาววาสนาเกษม นางสาวเมฆลาวิมลสุข นางสาวธัญชนกโสประดิษฐ์ นะครับนางสาวจุฑามาศบารมีนายธนพัฒน์แม่เป้ทรัพย์ นะครับ เชิญเลยครับ วิทยาลัยวิทยาลัยเทคนิคอุทัยธานีนะครับนางสาวสุพรคุ้มคุ้ม นะครับและวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุทัยธานีนางสาวจุฑาพรหอมหวนครับทุนระดับปริญญาโททุนละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับวิทยาลัยสงฆ์อุทัยธานีนะครับ นางสาวพรพัฒ สรีนะครับสิริเปรมวรานนท์นะครับถ้าอ่านชื่อกับนามสกุลผิดขออภัยด้วยนะครับ ในระดับปริญญาโทนะครับมานะครับ วิทยาลัยสงฆ์อุทัยธานีนะครับ ถึงค่ารับทุนครับ
ไม่ทันเลย